ไกรสรเพชรเปลี่ยนชุดหุ่นพุ่มพวง ใส่ร้องเพลงส้มตำระลึกการจากไปครบ ยี่สิบเก้า ปี ไกรสรเพชรเปลี่ยนชุดหุ่น ใกล้เข้ามาถึงวันระลึกถึง ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีลูกทุ่ง สำหรับการจากไปครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปี งานนี้สามีไกรสรแสงอนันต์และลูกชาย เพชร อัครวัฒน์ หวนระลึกถึงความทรงจำในอดีต จัดกิจกรรมแทนความรักและความคิดถึง โดยไกรสรได้โพสต์รูปภาพผ่านทางเฟซบุ๊กเปลี่ยนชุดใหม่ให้กับแม่พุ่มพวง เผยว่า ขอบใจจ้ะคุณปัด บ้านผมที่ทุกปีจะไปเปลี่ยนชุดให้หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดภาษี เอกมัย ยี่สิบสาม ขอบคุณในมิตรภาพอันยาวนาน จากนี้ยังได้เขียนแคปชั่น ที่มาของชุดสีม่วงสุดพิเศษ นี้เผยว่าเปลี่ยนชุดให้คุณผึ้งเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการเลียนแบบชุดที่พุ่มพวงดวงจันทร์ใส่ร้องเพลงส้มตำ งานที่กึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยที่ศูนย์วัฒนธรรม แล้วดอกกุหลาบสีแดงสวยๆที่เห็นทั้งหมดนั้น คุณปูไปยาเป็นคนสั่งมาให้ ขอบคุณมากครับ ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะจ๊ะ หนึ่งสาม เจอกันอีกครั้ง ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงรักษาสุขภาพค่ะ โชคดีกันนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์